สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เจ๊จะชวนเพื่อนๆเนาะมาดูการล้ม บรรยากาศการล้มยางไปประเทศลาวนะคะ อันนี้ทางประเทศลาวเขามาเอายางเนาะเราก็ ล้มยางนะคะ รอล้มยางไว้นะคะ รอที่เขาจะมาเอานะคะ นี่ก็คือที่เราล้มแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ที่เราล้มยางไว้นะคะ อันนี้ที่เราล้มยางไว้ รอรถมาเอานะคะ รอ อันนี้เขาจะเอาหมดเลยนะคะ แต่ต้นเล็กๆก็ยังเอาไว้อยู่เนาะ ประมาณต้นไม่สวยหรือว่าใบอ่อนนะคะ ใบอ่อนแบบนี้เราก็ไม่เอาไปให้เขาเนาะ นอกจากว่าเขา เอาไปได้นะคะ เขาว่าได้เราก็จะ เอาไปให้เขาเนาะ อันนี้ เขาจะเอาไปประเทศลาวนะคะ เราก็ มีโอกาสนะคะ ได้ ต้นยางไปประเทศลาวเนาะ ค่ะก่อนที่เราจะไปดูบรรยากาศ การขนยางขึ้นรถนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปต่อไปจ้ะ อันนี้ เราล้มไปถึงขนาดนั้นแล้วนะคะ เราก็จะต้องล้มต่อไปอีกนะคะ กว่าที่รถเขาจะมาเนาะเราก็อาจจะล้มเสร็จแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ รถ6ล้อมาเอานะคะ
ไม่รู้เลยเนี่ยว่าในนี้มี
ใช่
อะไร40 50ไปแล้วมั้ง
คือคนแถบเนี่ยไม่รู้หรอกว่า